อ๋อสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับพบกับดิฉัน MissFongfot เช่นเคย แล้วเราก็มาพบกับ FiveM อีกแล้ว เย้
ผู้โดยสารคะช่วงคริสต์มาสหยุดที่ผ่านมาเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนมานะคะ
อ๋อพอดีเดินทางไปที่ปารีสมาค่ะ
เป็นการเฉลิมฉลองที่สวยงามแล้วก็น่าจดจำนะคะข้อมูลครบถ้วนเลยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ขอให้เป็นวันที่ดีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ อ๋อ เออ
อ่ะ
อ๋ออ๋อ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไปกันหรือเปล่าคะ
อ๋อโอ๊ย สงสัยเมื่อกี้เหมือนจะหน้ามืดนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้โดยสาร
อ๋อสวัสดีค่ะ
ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ผู้โดยสารบิน เดินทางไปที่ไหนมาเหรอคะ
อ๋อฉันกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดที่โอไฮโอนะคะ พอดีว่าคุณแม่เขาเอ่อป่วยนิดหน่อยนะคะ
ขอบคุณที่ความร่วมมือค่ะแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะ
เขาจะออกกี่โมงล่ะคะรถเมล์น่ะ
อ๋อผมก็ยังไม่ทราบเลย
เสียงเบามากอีดอก โอเคค่ะขอบ
ลองลองไปถามคนขับได้เลยนะครับเขาเขารออยู่ข้างล่าง
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่ได้บินบ่อยใช่ไหม
ใช่ค่ะปกติไม่ไม่ได้ค่อยแบบบินบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เบอร์เช็คตั้งหนึ่ง
เจ็ตแลกบ้างพอดีบินบินบินมาไกลค่ะ
เข้าใจได้
เอ๊ะ ลองดู อ่ามีอะไรหรือเปล่าคะคุณผู้หญิง
อ๋อเหมือนจะลืมของนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะฉันนึกว่าคุณมีปัญหาหรือเปล่านะ งั้นฉันขอขึ้นรถก่อนนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
<laughs> แล้วออก เออแล้วออกเลยเหรอคะ
ต้องออกแล้วนะเขาเรารอมานานแล้วน่ะ
<laughs> อ๋อ แล้วเฮียบ้าเฮียออกมาเลยอ่ะ โคตรเฮียเฮีย <laughs> แล้วบอกแล้วเราจะออกแล้วครับออกเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ <laughs> เฮียเฮียชิบหาย พนักงานโคตรเฮีย อ๋อ อันนี้ คุณผู้หญิงที่หน้ารถบัสนี่นา
เออใช่ค่ะพอดีว่า ฉันลืมของไว้ในเอ่อ ที่ ตรวจบัตรอะค่ะ
อ๋อเราได้ของแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อได้แล้วค่ะ
ฉันนึกว่าคุณไม่ได้ขึ้นรถมาแบบขึ้นไม่ทันเลยอย่างเงี้ยค่ะพอดีคุณขับรถเขาบอกรถจะออกแล้วนะคะแล้วก็ออกเลยนะคะฉันตกใจมาก
พอดีว่าดูในกระเป๋าแล้วลืมแว่นตานะคะก็เลยวิ่งกลับไปเอาก่อน
อ๋อดีแล้วค่ะ อ๋อว่าแต่คุณชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่าฉันชื่อลิลลี่ค่ะ
อ๋อรินลี่ อ่าส่วนฉันชื่อพรีบี้นะคะ
คุณพีวี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณไปกับฉันด้วยไหมคะหรือว่าคุณจะไปทำอย่างอื่นก่อน
อ๋อคุณพีวี่เอารถมาเหรอคะเนี่ยอ๋อ
อ๋อค่ะตรงนั้นนะคะเพิ่งซื้อมาเนี่ย
โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่นั่งนะคะพอดีว่ายังไม่นั่งรถใครเลยครั้งแรกเลยรถคุณพีวี่เพิ่งซื้อมาด้วยลิลลี่ต้องขอฝากตัวด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะเชิญตรงนี้เลยค่ะ
เออจะเสียมารยาทไหมคะคุณพีวี่ถ้าฉันจะทราบว่ารถรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่นะคะว้าย
ว้าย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 อีเหี้ยว้ายอ้าวมึงมึงเอาเลยมึงออกก่อนมือกระเป๋ามึงกระเป๋ามึงอ้าวรถรถกูรถกูไม่มาคุณลิลลี่โอเคไหมคะ
ลิลลี่จะบอกว่าลิลลี่
คุณ
ลิลลี่ไม่กลัวลิลลี่ไม่กลัว
ลิลลี่กระเป๋ากระเป๋าคุณลิลลี่คุณลิลลี่เอากระเป๋าออกก่อนนะคะเอาไว้ที่ห้องก่อนก็ได้นะคะ
ลิลลี่จะบอกว่ามันติดมือลิลลี่เลยอะออกไม่ได้
คุณลิลลี่คุณลิลลี่เป็ดอยู่ตรงนู้นแล้วลองล้างหน้าก่อนนะคะ
ลิลลี่ต้องล้างหน้าด้วยล่ะค่ะ
เอารถกูเธอนี่เสน่ห์แรงไม่เบาเลยนะคะ
คนคุยพวกนี้จะไปคุยเรื่องหน้าล่ะหัวหน้ากวนแต่ร้านเบอร์เกอร์ละ
อ๋อเขาเป็นคนมาจีบเธอเหรอ
ฉัน ทำความสะอาดฉันนั่งฟังเขาคุยเรื่องผู้ชายแล้วฉันบอกว่าเขาเป็นหัวรุนแรงแบบว่าเหมือนจะหาเรื่องคนง่ายๆเลยอะขนาดฉันบอกว่าดูเป็นคนตลกฉันไม่ได้บอกหน้าตลกก็จะถามว่าหน้าเขาดูตลกเหรอ
อืม
ถ้าฉันอยากจะบอกจริงๆว่าหน้าไม่ตลกหรอกค่ะแต่หน้าเหี้ยก็พูดไม่ได้ไง
พูดไม่ได้นะคะอย่างนั้นอาจจะเสียใจได้
ก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกว่าไม่หรอกค่ะก็คุยแล้วมันดูสนุกดีค่ะอารมณ์ดีโถ่เอ้ยเป็นผู้ชายหลงตัวเองเห่งสวย
อืม เพราะผู้ชายก็เป็นอย่างนี้ละค่ะหลงตัวเองคิดว่าตัวเองหน้าตาดี
ไอ้พวกที่บอกว่าเพื่อนชอบเพื่อนชอบแหมตัวเองก็ชอบทำไมไม่แสดงตัวล่ะเป็นแอปมาโยนเพื่อนชอบเพื่อนผมชอบตัวเองแหละตัวดี
ใช
ฉันรู้น่ะว่าผู้ชายเนี่ยมันหน้าหม้อใจซื่อเสาะสวะอี
่ เอาเถอะเดี๋ยวเธอก็เจอผู้ชายที่ดีกว่านี้ไม่ช้าก็เร็ว
แต่เจอเร็วไปเหนื่อย
<laughs> คงไม่ดีเนาะฉันคิดว่าน่าจะเจอผู้ชายดีๆเร็วๆนี้แหละ
ฮะ
ผู้ชายที่ดีน่ะ
เสร็จดี
ว้าย
สิ่งที่ดีคือล้อหลุดล้อหลุดเลยบอกล้อหลุด
รถกูพังเลย ล้อหลุดเลยช่วยด้วย
ทีวีโอ้อีเวลเดี๋ยวโทรหา
ทำไงทำไง
โทรหาเยลโทรหาเยล
ทำไงไอ้เหี้ยทำไงลงไม่ได้ไอ้เหี้ยรถกู อ้ารถ
ซื้อรถมาจากที่ไหนเนี่ยอีดอกขับแค่นี้ล้อหลุดเลยเหรอ
<laughs> ทำไงดี
โทรหาเพื่อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปสมทบกับพวกคุณรูบี้กันที่ร้านเสื้อผ้าตรงซันดี้ชอนะคะ
แซนดี้ชอเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฉันเปิด จี พี เอส ให้นะ
ได้ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ได้เลย
<coughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้า
คุณลิล
ตีนเขียวได้
ว
ลี่สวัสดีค่ะ
ไหม
ใช่
วันนี้เราจะไปเตะบอลกันต่อไหมคะ
อ๋อไม่ครับ
ไม่ล่ะ ตริงเขียวตีนเขียวได้ไหม
โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนก่อน
คุณลิลลี่ใส่ชุดกันยุงด้วยเหรอคะ
ชุดกันยุง
ใช่ค่ะไว้กันปากมึงอะ
ว้า
ว้ายไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเลยค่ะคุณเยล
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าค่ะ
โอ้คุณพรีบี้วันนี้คุณ แม่เสือสาว
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าเนียนไปตามธรรมชาติ
เอารถไปจอดตรงกลาดตรงนู้น
ไปค่ะ
ไปค่ะ ว้ายค่ะเป็นไรนะ <coughs> นี่เธอโอเคหรือเปล่า
เรื่องอย่างเงี้ย
เอออะ
ไอ้คนนะถ้าไม่เกี่ยวกับตรงนี้ล่ะ
จะเติมน้ำมันไหม
แล้วทำไมไม่ไปกับคุณมาร์ติน
อ่ะที่จริงรถกระบะมานั่งได้หกคนไม่ใช่เหรอคะ
จริงเหรอคะหกคนเลยเหรอ
ใช่เหรอข้างหลังมันนั่งได้เหรอ
ข้างหลังน่าจะนั่งได้นะคะ อยากลองไหม
ลองค่ะ
ได้เหรอแต่เราขึ้นไปสองคนสิ
ไม่ใช่กระบะซิ่งเหรอ
นั่งสี่คนนะ
ไม่ได้หรอก
ลองดูนะอ่ะลองขึ้นกันก่อน
ได้ค่ะ
เห็นไหมกระบะ
ใช่เหรอ
เออได้ว่ะ
ซิ่งจริงด้วย
นั่งได้กี่คนนะหมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะ
อ๋อมันมีทางเชื่อมอยู่แต่ว่า อาจจะอ้อมนิดนึง เดี๋ยวเราขับเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยเดินเท้ากันคิดว่าไง
ก็น่าสนใจนะคะ
เพราะว่าเราคงไม่เดินจากนี่ไปแน่นอนนะเนาะ
ฉันมีคำถามค่ะ
ครับผม
มันจะมีพวกเก้งกวางออกไปอีกไหมคะ ฉันกลัว
ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่น่ามีนะ
แต่ในป่าอาจจะมีอย่างอื่นนะคะ
อาทิเช่น
ผี
<laughs>
โห เริ่มกลัวแล้วครับ อันตรายด้วยเนี่ยกลางค่ำกลางคืนขออนุญาตเปิดไฟสูง
ว่าเจอเปรตค่ะ
แยกไหนคะเนี่ย
เอ่อ
ไปซ้ายขึ้นเขาไปขวาในลงนรกเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ
ทางซ้ายค่ะ
งั้นเราทางซ้ายดีกว่าเนาะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหชันนะ
เรื่องปกติค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เรา เดินเข้าไปในป่า เอ่อ โหเดินไกลอยู่นะครับ
แต่ว่าเดินป่าไงคะ
เอ่อใช่ครับเราจะต้องเดินไปจนถึงจุด หนึ่งศูนย์แปดเจ็ดนะครับไกลไปไหม
ว้าว so amazing
ก็ก็ส่งอยู่เป็นกันนะคะ
ไกลมาก
<laughs> ว้าย ไหลเลื่อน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  อ๋อก้อนหิน ก้อนหินน่าตกใจหมดเลย ฉันนึกว่าสัตว์ป่าสุดท้ายเป็นก้อนหิน
กลับไปทางเดิม เฮ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ
อุ๊ย
มีเสียงนกนะคะ
มีเสียงนกด้วยนะคะเนี่ย
เฮ้ยสวยแจ๋วเลยอะชอบนะ เอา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 
อ๋อ
บี้แกเป็นไรอะ เป็นลมเหรอ
อ้าว
เป็นลมหรือเปล่า
พี่อ้าวโรบี้
ช่วยด้วย ลูบี้
โรบี้
ลม
สติ
แล้วค่ะ
ผีเข้าช่วยด้วย
เป็นอะไรคะ
มันไม่เป็นไร
ข้าวเหรอคะ
ถนนลมหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเธอผีเหรอเดินมาด้วยกัน
เออลมบ้าหมูค่ะ
ทานน้ำหน่อยนะคะ
อ๋อชักกระตุกใช่ไหมคะ
ทางชันมาก
เอารีบเดินรีบเดินรีบเดิน
ช่วยด้วย อยากกลับบ้าน ไม่อยากนึกถึงตอนลงเลยนะคะ
ทางโคตรชัน
<chuckles>
นั่นน่ะสิครับ
นี่เราจะไปถึงยอดตรงนั้นจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ตาย
ว้ายคุณมาร์ติน
โอ้ชันจังเลยครับ
เอาละค่ะ
ถึงฝั่งฝันแล้ว เว้ย
คุณหวาน
ใครถือปืนอ่ะ คุณโยชิไม่ใช่คุณเยล
ใช่ค่ะ
คุณเยลใครถือปืน คุณเยลมีคนถือปืน โรบี้มีคนถือปืนค่ะ อ้า มันมีหมาด้วย
ไหนคะ
จะเห็นมันวิ่งผ่านไปไปนั่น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  น่า มีหมาด้วยน่ะ
อุ๊ยอันนั้น ในพานเหรอคะ
เจ้าหน้าที่เหรอ
เราไปดูได้ไหมนะ
อย่าไปใกล้เขามีปืน
สบายไหมเนี่ย
ก็เดินลงเขาไปอีกเลยนะรถฉัน
อ๋อ ได้ครับ
นี่หมาคุณลุงเหรอ
ใช่
ชื่ออะไรคะเนี่ย
จอร์ดี้ บ๊อบบี้
บ๊อบบี้
โอ้ชื่อเหมือน
เพศไหนคะ
เหมือนเธอเลยอ่ะรูบี้
บ๊อบบี้เขาเราไม่เหมือนกัน
บ๊อบบี้ค่ะบ๊อบ
อ๋อ
ลองถามมันดูสิ
ไป
หูฉันอาจจะไม่ดี
ตอบถูก มันอาจจะเห่าก็ได้
บ๊อบบี้ต้องเป็นเพศเมียแน่ๆเลยชื่อเหมือนผู้หญิงขนาดนี้ใช่ไหม
ลองก้มดูสิคะ
อุ๊ย
ไม่ใช่ถ้ามันถ้าถูกมันมันจะเห่าบ๊อบบี้ต้องเป็นผู้ชายแน่ๆเลย
มันห้อยอยู่น่ะ
ก็นะ มีเอาไว้ล่า
แล้วอย่างนี้มันจะสู้กับเสือภูเขาได้เหรอคะเนี่ย
โอ้สบาย
อุ้ยคุณลุง
นิ่งไว้
อะไรนะ
ไอ้
ว้ายว้ายบอบบี้
มีอะไร
คุณลุง
ว้ายบอบบี้
มันจะไม่มาหาเราใช่ไหม
ไม่บอบบี้
บ๊อบบี้เสียงเบา
โอ๊ย
นิ่งๆไว้
Oh my god.
แต่เจ้าว่าตอนนี้จมูกของมันน่าจะเพี้ยนเพราะว่าน้ำหอมของพวกเธอแล้วล่ะ <laughs>
โอ๊ยตายแล้ว
ทำไมคนลุกขับอย่างนั้น
อดามฟินแท้ๆ
อีตาลุงคนนั้นมันเป็นคนดีหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ฉันเริ่มกลัวแล้ว
ว้าย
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 เฮ้ยมาอีกแล้ว
ว้ายบอบบี้มันไม่รอดแล้ว
เสือมาอีกแล้ว
ว้าย
ว้าย บ๊อบบี้
รอฉันตรงนี้ก่อน
อีเสือตัวนี้มันบอนมันอยากได้ผัว
คุณ
มันกัดหยี
จะบ้าเหรอลูบี้แกก็พูดอะไรเป็นนิยายไปได้
ไม่ ไปกี้ว่าไงนะโรบี้
เขาบอกลุงจะกลายเป็นหมาป่า
บ้า
หมาป่าหรือเปล่าคะ
แล้วแต่เต็มดวงด้วยอีดอก
นั่นน่ะสิคะ
มันไม่ใช่ werewolf นะแต่ว่าเราก็ระวังไว้ก่อนดีกว่า
ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณ
ไอ้พวกข้างหน้า
คนลุงคนนี้เขาเป็นคนดีหรือคนเลวเนี่ย
ลุง ลุงเขาหัวเราะน่ากลัว
ไอ้พวกข้างหน้าน่าจะ
ใช่
น่าจะตายไปก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าแบบเนี้ย
ฉันแบบสะดุ้งเลยตอนที่เขาหัวเราะอ่ะ
จะแจ้งเตือนข้างหน้า
ใช่หนูกลัวหนูก็เลยไม่กล้าเดินใกล้อ่ะ
ฉันกลัวเขาจะเอาปืนมาขู่พวกเราอ่ะ
เขาเล็งเรา
จริง
อย่าลงได้เดี๋ยวฉันลงไม่ได้เว้ย
มันดักรอ
ไปทาง
ลองเลย
อยู่เหรอ
ลงไม่ได้เหรอครับ
จริงฝั่งต้องฝั่งนู้น
โอ้โหนี่ไงเราเดินเราตัดตรงนี้ไปได้ไหม
คุณลงทางได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้มันมันชัน
ใครจะไปลง ทางเดียวกับแกได้นะบ๊อบบี้
ได้อยู่นะคะตรงนี้
อย่าโอ้อย่านะ
ระวังเจอ
โอ้กระโดดระวัง
ลิลลี่ระวัง
เสือ ผมไม่เสี่ยง
ฉันว่า
บ๊อบบี้อาถุงเท้าไหมบ๊อบบี้อ๋อนั่นมันด็อบบี้
บ๊อบบี้ไปดูหน่อย
เจ้านายให้ถุงเท้าแก่ดอบบี้ ดอบบี้เป็นอิสระแล้ว
บี้หรือเปล่า
พี่ลิลลี่ พี่ลิลลี่ไปไหนแล้วคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่โดนเสือขย้ำไปแล้วนะอีดอก
พี่ลิลลี่ไปไหนอะ
มันเห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเดินมา
ดูเหมือน เพื่อนคุณเธอจะหายไปไหนหรือเปล่า
เห็นไหมฉันบอกแล้วหัวทองตายก่อน
ป่าหายไปไหม
ใครจะตายต่อไปคะเนี่ย
ไป ไปสลบอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
คุณฟีบีไหมคะ
ไม่เขาบอกจะเป็นคนเอเชียนะคะโดยตามบท
ใช่ไหมเนี่ยอยู่งั้นอะ
นั่นหรือเปล่านะ ลงไปทำอะไรนะ
ลิลลี่
เหมือนจะมีคนสลบนะคะ
ขึ้นมา
เดี๋ยวผมเอาไฟฉายส่องให้
เขาขึ้นไม่ได้หรือเปล่าคะ ว้ายคุณมาร์ติ
ว่า Oh my god ฉันไม่ลงไปนะคะ
น คุณมาร์ติน
ไปดีกว่าค่ะ
โอ้ยดูเหมือนว่าเขาน่าจะถลายลงไป ไม่ได้เป็นอะไรบ้างเดี๋ยวฉันไปดูเอง
น่าจะกระแทกแรงอยู่ค่ะนั่น
อ๋อ มาร์ตินไปไม่รอดแล้ว
หรือพวกเธออยากจะเดินลงไปเอารถคืนนี้เลยล่ะ
ยังไงจะพักก่อนไหมไหวหรือเปล่า
ก็ไหวอยู่นะ แต่ว่าถ้าดึกกว่านี้มันจะไม่อันตรายใช่ไหมอะคุณลุง
ว่าไงนะ
หมายถึงว่าถ้า ยังเดินลงไปดึกๆแบบนี้จะไม่อันตรายใช่ไหม
แน่นอน อันตรายสิถามแปลก
งั้นเราต้องพักกันก่อนดีกว่า
งั้นพักดีกว่าไหมคะ
รอเช้าไหมค่อยเดิน
ดีกว่านะ
เราควร เราควรนั่งในบ้านอะ
นั่งในบ้านก็ได้นะคะคุณลุง
เราจะได้เล่าประวัติป่าให้ฟังต่อไง
ๆเดี๋ยวฉันส่องกล้องดูแป๊บหนึ่ง
คิดมากหรือเปล่า
หนูเริ่มกลัวแล้ว
ทุกคนไปหลบในบ้าน
ว้าย
ว้ายอ้าย
คุณมาติดเข้าคนแรกเลย
อ้ายปวดขา
อีมาติดเข้าคนแรกเลย
เอาเลยบ๊อบบี้
ว้าย
เกิดอะไรขึ้น
ว่านะมันคุ้นๆนะคะฉันเห็น กล่องสไนปืนอยู่ตรงนั้นค่ะ
อ๋อที่ว่ามีกล่องปืนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขามีปืนถือได้ไงอ่ะเขาเป็นหน่วยรัฐเหรอหรือว่ามีหนังสือ
หรือว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์
ครอบครองอาวุธ
แปลกๆนะครับเรื่องแบบนี้
มันน่ากลัวนะเธอ
เราควรออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
ไม่ใช่ว่าตาลงคนนี้เป็นคนไม่ดีนะ
เอาอย่างไรล่ะไอ้ถ้าวิ่งไปโดน sniper เล็งปั้ง
ใช่คุณไปตอนหกโมงค่ะ
ขาฉันก็วิ่งไม่ได้อยู่
ลุง
ก็เดี๋ยว
แล้วก็รีบวิ่งไปค่ะ
หัวเราะน่ากลัวด้วยนะคะ
เดี๋ยวให้คุณอากาธาอุ้มไปก็ได้ครับ
เป็น
ฉัน
ฉันคงไม่ไหวนะคะ
ผู้หญิงจะอุ้มได้ไง ไม่ไหวหรอก
เราต้องเนียนทำไปกับทำดีกับเขาก่อนนะแล้วค่อยแบบ ไปลองแจ้งความดูไหม
เฮ้ยแต่เขาช่วยชีวิตเรานะครับ
ใช่ ฉันเกือบไม่รอดเพราะเขาไม่ได้เขาช่วยนะ
เรายังไม่รู้ชื่อเขาเลยค่ะเนี่ย
ใช่ไม่ถามชื่อมาเลย
งั้นงั้นคุณลิลลี่ไปลองแบบยั่วๆคุณลุงถามชื่อหน่อยไหม
ว้าย
แล้วเราก็แอบหนี
แก่ปูนนะแล้วฉันจะไปยั่วอะไรได้
แล้วเราก็แอบหนีทีละคนค่ะและให้คุณลิลลี่เป็นเหยื่อล่อ
จะได้ต้องพี่ลิลลี่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ๊ย
ไม่น่าจะไปรอดกันหมดเหรอ
อาจจะต้องมีคนเสียสละบางอย่างครับผม
คุณลิลลี่เท่านั้นค่ะ
กูเหลืออะไรบ้างเนี่ยชีวิตขากูก็แพก ก็แพกอยู่อย่างนั้น
ใช่ว่าต้องค่อยๆย่องไปนะ
ไอ้ป๊อปปี้มันไม่รับ ป๊อปปี้มันยังเดินอยู่เลย หมามันเห่าขึ้นมาละ ฮัลโหล
ค่อยๆไปนะ
ฮัลโหล
เราจอดรถอยู่ตรงไหนนะหนึ่งศูนย์แปดหกป่ะ
ข้างล่างใช่
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างไม่ใช่ข้างบนนะครับหนึ่งศูนย์แปดหกอ่ะ
ข้างล่างเรามาจากข้างล่าง
ข้างล่างหนึ่งศูนย์แปดหกเราขึ้นมา
ข้างล่างไหนครับ
ข้างล่างเส้นเนี่ยสี่แยกเนี่ยไอ้สองแยกเนี่ย
อ๋อใกล้ใกล้ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยครับ
ใช่ ค่อยไป
งั้นเราไปกันเลย
ป๊อปปี้มันกินป๊อปปี้มันกินเนื้ออยู่
ผมนำเอง
ไปเลยไป
เฮ้ยเดี๋ยว
เนื้อ
เลยไป
หมากัด
เสือ
ไปเลยอีดอกไปเลย
วิ่งไม่ได้
วิ่งไปวิ่งไป เปิดประตู เปิดประตูแล้วแล้ว
เฮ้ย
ไปลูบี้ลูบี้มา
เอ้ารถล็อกทำไมล็อก
ต่อ ปลดล็อกกันสิ
อ๋อโอเคครับ
เจนนี่นั่งนะ ไหวไหม
ว้าวไป เร็ว
ไอ้ดอกแทนที่จะแทนที่จะนั่งหน้า
ไหนเขามาแล้ว
แล้วคุณลงมา
ไปแล้วว้ายเสือมาอีอากาศาแล้วเข้าแล้ว
ว้าย
ลงไปลงไปเลยสายจอด โอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าว
ระวังค่อยๆอีดอก
เสือมาจากไหนอะเสือมาจากไหนอะ
ไม่รู้เห็นใต้รถ
ไม่รู้อีอากาธาเกือบโดนแดก
นากาท่าเป็นอะไรหรือเปล่า
เลือก
ตรวจ
ค่ะ
หน้าโดนแดด
สิบสี่ค่ะ
โอ้ยโอ้ยพัง ไม่เป็นไรครับ ผมชำนาญอยู่
นั่นแหละ
ดีนะคะ ฉันพอมีบุญค่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นคุณเอาประตูหนีบเสือด้วย
เดี๋ยวเรามาถึงรถพอดี
เกือบไม่รอดอีดอก
เราต้องไปทางไหนครับ
ขวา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 
ว้ายว้าย ว้าย ว้ายอีนี่
เสือมาแล้วค่ะเสือมาแล้วค่ะ
ลิลลี่ไปไหนแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องมีคนตายมีคนตาย เราไม่คนแล้ว ว้ายว้าย ว้าย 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 อ้าว อ้าว กูบอกแล้วว่าต้องมีคนตาย
แค่หัวพี่ลีสัตว์โอ้ เป็นไงล่ะ
หัวทองตายก่อนทีดอก
อีมาติน มาตินเฮียเชื่อใจผมเชื่อใจผมอะเป็นไงล่ะมึงยอ